โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์ Monday Night ครับคลิปแรก 3 คู่จาก 3 ลีกจัดไปนะครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนลาลิกาสเปนครับมายอร์กาจะเปิดบ้านเจอกับแอตเลติกบิลเบามายอร์กา40 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้แอตมาดริดมา 1-3 นะครับตัวหลักๆดานิเอลโรดิเกสอิดิซาปาป้านะครับกองหน้าเป็นแอบดอนปลาสยืนหน้าเป้าครับเจอกับบิลเบา46 แต้มเกมล่าสุดเสียฟอร์มครับแพ้คาบ้านกับเซบีย่ามา 0-1 นะครับตรงกลางมีอันเดเอเลราครับแนวรุกนำโดยคู่พี่น้องนิโก้และอินยากิวิลเลียมส์ข้างหน้าเป็นออยฮันซันเซตก็พร้อมลงล่าตาข่ายนะครับเกมแรกเสมอกัน 0-0 ที่บ้านของบินเบาครับคู่นี้ก่อนเกมเขายังมองว่าบินเบาบุกมาเป็นต่อเล็กน้อยนะครับโดยสถานการณ์เนี่ยบินเบายังลุ้นยูโรปาลีกได้ส่วนมายอร์ก้าค่อนข้างลอยตัวอยู่กลางตารางไม่ถึงกับต้องหนีตกชั้นนะครับเกมแบบนี้คือพี่เจตยังชอบไปที่มายอร์ก้าครับบินเบาอาจจะมีดีจริงครับแต่ว่าต้องเล่นในบ้านเล่นเยือนยังมีปัญหานะครับมายอร์ก้าในบ้านก็ไม่ธรรมดาครับวัดใจมายอร์ก้าในบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ คู่ต่อมาเที่ยงคืนเช่นเดียวกันไปที่บอลลีกของเดนมาร์กมิดทิแลนด์อันดับ 7 จะเปิดบ้านเจอกับซิลเคบอกอันดับ 9 มิดทิแลนด์ 38 แต้มเกมล่าสุดบุกชนะฮอเซนมา 2-0 นะครับตัวหลักๆคริสตอฟโอเซนจูเนียร์บรูมาโนกองหน้าเป็นกุสตาฟอีซักเซนนะครับเจอกับซิลเคบอก 31 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเอาบอก 2-2 ครับมาร์คบินกับทอนนี่อาดามเซนนะครับเป็นคู่กองหน้านัดแรกเจอกันเสมอ 3-3 ที่บ้านของซิลเคบอกครับคู่นี้ก่อนเกมมิดทิแลนด์เป็นต่อนะครับแม้ว่าภาพรวมฤดูกาลนี้มิดทิแลนด์ไม่ดีครับถึงขนาดที่ไม่ได้เล่นในแชมเปี้ยนชิพกรุ๊ปแต่ว่ายังไงช่วงหลังฟอร์มดีขึ้นนะครับเจอซิลเคบอกที่ช่วงหลังแพ้รัวๆครับวัดใจมิดทิแลนด์จะคืนฟอร์มนะครับด้วยการเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูได้ครับปิดท้ายที่เวลา 01:45 ไปที่ลีกเดอร์สของฝรั่งเศสนะครับโซโชจะเปิดบ้านเจอกับดิชงครับโซโช 52 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้ลาวาว 1-2 นะครับมุซาดุมเบียโทนี่มาริซิโอกองหน้าเป็นอัลโดคาลูลูนะครับเจอกับดิชง 31 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอบาสเตียมา 1-1 นะครับซานเดซินวากับวาลองแตงจาขอบเป็นคู่กองหน้าเกมแรกเจอกันโซโชบุกชนะ 2-0 นะครับคู่นี้ก่อนเกมโซโชยังเป็นต่อแน่ครับดิชงเนี่ยหนีตกชั้นในขณะที่โซโชยังมีลุ้นเป็นรองแชมป์เพื่อเลื่อนชั้นอัตโนมัตินะครับเพียงแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังไปแผ่วครับแพ้3จาก4เกมอย่างไรก็ตามเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านแล้วเจอดิชงที่เคยบุกชนะไปแล้วด้วยซ้ำไปครับเกมแบบนี้วัดใจโซโชคืนฟอร์มครับพี่เจตมองว่าจะเปิดบ้านเบียดชนะเก็บ3แต้มนะครับสรุป3ทีมในคลิปแรกชอบเจ้าถิ่นหมดเลยชอบไปที่มายอร์ก้ามิดทิแลนด์และโซโชนะครับและเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย